ทราบกันไหมครับว่าการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ในปัจจุบันนั้นมีปัญหาเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย ปัญหาสำคัญที่คุณครูมองข้ามก็คือคุณภาพของภาพแล้วก็เสียงที่ส่งไปยังผู้เรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการติดตั้งอุปกรณ์ในการยกระดับคุณภาพของภาพและเสียง เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนนั้นมีประสิทธิภาพ มีวิธีการติดตั้งยังไงนั้นไปดูกันเลยนะครับ
เริ่มจากการเซตฉากให้สวยงาม หรือใช้ฉากเขียวสำหรับเปลี่ยนเป็นภาพพื้นหลังตามต้องการ ติดตั้งคอมพิวเตอร์สำหรับใช้ในการสอนออนไลน์ พร้อมทั้งเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตให้เรียบร้อย ติดตั้งกล้องในกรณีที่คอมพิวเตอร์ไม่มีกล้องเว็บแคม คุณภาพของกล้องย่อมมีผลต่อความสวยงามของภาพที่ถ่ายทอดไปยังผู้เรียน ใช้ไมโครโฟนที่มีคุณภาพเพื่อเพิ่มความชัดเจนของเสียงไมค์ USB ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ เพิ่มความสว่างให้กับผู้สอนโดยโคมไฟซึ่งในปัจจุบันก็มีให้เลือกมากมาย หลังจากติดตั้งเสร็จอย่าลืมทดสอบระบบการถ่ายทอดภาพและเสียงนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้เพิ่มคุณภาพและความชัดเจนในการสอนออนไลน์ในยุคโควิด-19 กันแล้วล่ะครับ